ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Namoji อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่นโมก็มาตกปลาที่หนองสะแบงนะครับ
หนึ่ง
จะได้ปลาหรือไม่นั้นต้องตามดูพี่นโมนะครับ ก่อนอื่นจะมาตกปลาต้องมีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดนะครับ ที่สระน้ำลึกมาก สระนี้ใหญ่มากครับ โอ้โห มาติดตามพี่นโมนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้
ก่อนที่น้องๆจะไปรับชมคลิป น้องๆต้องกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
นี่นะครับ
กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Namoji ด้วยนะครับ
นี่เรื่องแบบนี้ครับ
งั้น ถ้ากดหมดแล้วไปชมคลิปกันเลย
ต้องนั่งรอนะครับ
โอ้โห
โอเค
ทีแป๊บๆแล้วก็กินแล้ว
โอ้ยกินแล้วเหรอ โอ้ทำดีๆทำดีๆ โอ้ยกินแล้วกินแล้วโอ้โหขาดเลยครับ
อ้าวยังไม่ขาด
เฮ้ยยังไม่ขาดติดดูติดดูติดดู เอ้าอุ้ย อุ้ย อุ้ย หลุดแล
เรียบร้อย้
ว
นี่ครับนโมเบอร์ลอกแล้ว เดี๋ยวลงไป มันใช่ครับ แบบนี้ ไว้ข้างหลังนะครับเรื่องเสียง จุ๋ม โอกาส โอกาส พูดครับ มันมีสายกินใครก็ไม่รู้อ่ะ
เอาเอาดูปลากินเหยื่อแล้ว
เขากินกับใคร
ปลากินเหยื่อแล้วปลากินเหยื่อแล้ว ระวังระวังระวังจะตาย ระวังระวัง ปลาซ้ายครับปลาซ้ายปลาซ้าย
วิ่งไม่ได้
ปลาขวา วิ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันมีทางตัน
โอเคระวังขาดนะครับ ระวังขาดนะครับ โอ้โหโอ้โหอือ หมุนหมุน หมุนครับหมุน หมุน โอ้โห โอ้โหปลาอะไรครับนั่น ปลาอะไรครับนั่น หมุนหมุนหมุนดีๆหมุนดีๆ กินแล้วทำดีๆทำดีๆโอ้ย เอ้า ขาดเหรอ
มือเพื่อน
โอ้ยโอ้ยปลาอะไรครับนั่นน่ะปลาอะไรครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยเอ้ย อือ อือ action สวยครับ action สวย action สวย action สวยหมุนดีๆครับ โอ้โห โอ้โหคนระวังตกน้ำนะถอยออกมาอีกถอยออกมาอีก ระวังระวัง ครับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้น้องนโมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้า Namoji จะไปไหนนั้นติดตามชมนะครับ
มาแล้วครับ
สองตัวกี่กิโล
สองกิโลเอ้ยห้ากิโลเอ้ย
สามกิโล
สามกิโลครับ อืม
ครับได้สองตัวครับวันนี้ ที่บ่ออะไร
บ่อน้องตะแบงครับ